สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยก็วันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2017 นะครับ อยู่กับบาชูวีทางอาร์เซนอลดิคับ โปรแกรมนัดที่ 2 ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาร์เซนอลเองก็จะยกพลออกไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับ ส่วนโปรแกรมช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็เริ่มกันที่เวลา 18:30 น.แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้บุกไปเยือนไบรตันโฮฟอัลเบียน 3 ทุ่มเนี่ยก็จะมีหลายคู่อยู่เหมือนกันนะครับ อย่างสเปอร์จะได้เล่นในท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเจอกับเอเวอร์ตัน ส่วนคริสตัลพาเลซจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเซาท์แฮมป์ตันนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนฟูลแลมจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เพิ่งเอาชนะเชลซีมา 2-0 เนี่ยก็จะได้เปิดเอทิฮัดสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของอิปสวิชทาวน์ช่วงเวลา 23:30 น.ก็เป็นอาร์เซนอลที่จะได้บุกไปเยือนแอสตันวิลล่าอย่างที่ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ ส่วนโปรแกรมในวันอาทิตย์นะครับก็จะเริ่มกันที่เวลา 20 นาฬิกานิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับจะได้บุกไปเยือนบอร์นมัธเชลซีจะได้บุกไปเยือนวูฟแฮมป์ตันในขณะที่เวลา 22:30 น.จะเป็นลิเวอร์พูลซึ่งนัดนี้เนี่ยก็จะได้เฝ้าบ้านแอนฟิลด์นะครับต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดมาดูบทวิเคราะห์ของเกมนี้กันหน่อยนะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยยังคง มีผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับต่อจากฤดูกาลที่ผ่านมาหลังจากที่บุกไปเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ 2-1 ในเกมประเดิมสนามเปิดฤดูกาลใหม่ของพวกเขานะครับตอนนี้ก็รั้งอยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางก่อนที่อูไนเอเมรี่จะพาลูกทีมของเขาลงเล่นในบ้านนัดแรกของฤดูกาลนี้นะครับกับอดีตต้นสังกัดอย่างอาร์เซนอลในขณะที่มิเกล อาร์เตต้าก็สามารถพาทีมคว้าชัยในเกมประเดิมสนามกับวูฟแฮมป์ตันได้เช่นเดียวกันนะครับโดยเอาชนะไปได้ 2-0 ก็สร้างความมั่นใจให้กับทีมได้มากทีเดียวนะครับก่อนที่จะบุกมาแก้แค้นแอสตันวิลล่าที่เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้พวกเขาพลาดแชมป์ไปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโดยเกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าจะไม่มีบูบาก้ากามาร่าแล้วก็ไทรอนมิงส์ที่มีอาการบาดเจ็บแต่ว่าตัวผู้เล่นหลักๆคนอื่นๆก็ไร้ปัญหานะครับนำมาโดยยูริทิเลมองที่จะคุมแดนกลางร่วมกับอามาดูโอนาน่าที่ทางแอสตันวิลล่าเนี่ยได้มาจากเอเวอร์ตันส่วนดักลาสลุยก็ย้ายออกไปเล่นกับยูเวนตุสแล้วก็ต้องดูว่าโอนาน่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนส่วนแนวรุกเนี่ยมีจอห์นแม็กกินนะตัวแสบเหมือนกันที่เป็นหัวใจสำคัญและก็แน่นอนว่าโอลิวัตกินนักเตะยอดเยี่ยมของ PFA ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็พร้อมที่จะลงล่าตาข่ายถึงแม้ว่าวัตกินจะเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลแต่ว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแกก็ไม่ลังเลที่จะจบสกอร์เหมือนกันนะครับขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยยังคงจะขาดคีรันเชนี่ทาเคโรโทมิยาสุที่มีอาการบาดเจ็บส่วนฟาเบียเวียร่าก็ต้องรอเช็คความฟิตในส่วนของดีแคนไรส์เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีอาการตึงๆเป็นตะคริวเมื่อช่วงท้ายเกมที่ผ่านมาแต่ก็เชื่อว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรในการออกสตาร์ทในแดนกลางร่วมกับมาร์ติน โอเดการ์ดแล้วก็โทมัสปาเต โดยจะมีบุกโยซาก้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่แล้วก็ไคฮาแวร์ตเป็น3ประสานในแนวรุกนะครับ11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านจะมาในระบบ 4-2-3-1 มีเอมิเลียโนมาร์ติเนสผู้รักษาประตูตัวเก่งเฝ้าเสานะครับในขณะที่แมตตี้แคชแอชลีย์คอนซาเปาตอเรสแล้วก็ลูก้าดีนเนี่ยก็จะได้ประจำการในแนวรับยูริทิเลมองจับคู่กับอามาดูโอนาน่าในตำแหน่งมิดฟิลด์ลีออนเบลลี่มอร์แกนโรเจอร์แล้วก็จอห์นแม็กกินนะครับก็จะประสานงานกันในแนวรุกเพื่อสนับสนุนโอลิวัตกินในตำแหน่งหน้าเป้าขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยจะใช้ผู้เล่นชุดที่เอาชนะวูฟแฮมตันมา2-0นะครับโดยมีดาวิดรายาเป็นผู้รักษาประตูเบนไวท์ยืนแบ็คขวานะครับซ้ายก็วันนี้น่าจะเป็น ยูเรียนทิมเบอร์แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องดูอีกทีว่าเจ้าตัวจะฟิตพอลงเล่นได้หรือไม่ถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกหรือไม่ก็อาจจะได้เห็นคาลาเฟียรี่ลงสนามมาเป็นตัวจริงในนัดนี้เลยก็ได้นะครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมาเกเยสแผงมิดฟิลด์ก็เป็นโทมัสปาเตที่จะได้ลงมาทำหน้าที่ปัดกวาดอยู่หน้าแผงมิดฟิลด์นะครับตัว ที่จะมีบทบาทในเกมรุกมากหน่อยก็จะเป็นดีแคนไรส์ส่วนมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับในการทำหน้าที่สร้างสรรค์เกมแล้วก็กดดันแนวรับของคู่แข่งบูโยซาก้าจะได้ประจำการทางด้านกราบขวานะครับซ้ายจะเป็นมาร์ติเนลลี่ส่วนหน้าเป้าเนี่ยก็จะเป็นคายฮาแวร์ตแต่ยังไงก็ตามนะกาเบรียลเชซุสแล้วก็เลนโรทอสซาก็ดีพอที่จะสอดแทรกนะครับในตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งหน้าเป้าหรือว่าริมเส้นด้านซ้ายก็ตามผลงานที่ทั้งสองทีมเจอกันนะครับเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าในเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับ0-2 เกมนั้นเนี่ยอาร์เตต้าก็ค่อนข้างติดใจนะครับพูดถึงบ่อยเหมือนกันเมื่อต้องรำลึกถึงความพ่ายแพ้ในการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกเจ้าตัวก็มักจะพูดถึงเกมนี้ว่าครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอลทำได้ดีมากเพียงแค่จบสกอร์ไม่ได้นั่นก็ทำให้เราคาดเดาได้นะว่าไม่ใช่ว่าอาร์เตต้าไม่รู้ว่าปัญหาของอาร์เซนอลคืออะไรแต่ว่าเจ้าตัวก็ยังไม่สามารถจะแก้ปัญหานั้นได้ด้วยการเสริมตัวผู้เล่นที่มีความสามารถในการยกระดับการยิงประตูในตำแหน่งหน้าเป้าให้กับอาร์เซนอลได้ก็ต้องลุ้นกันใน ช่วงท้ายตลาดนะครับย้อนไปก่อนหน้านั้น 9 ธันวาคม ปี 2023 นะครับแอสตันวิลล่าเอาชนะอาร์เซนอลได้ 1-0 ที่วิลล่าพาร์คนะครับสนามที่เราจะไปเล่นกับพวกเขาในค่ำคืนวันนี้ กุมภาพันธ์ 2023 นะครับแอสตันวิลล่าแพ้ให้กับอาร์เซนอล 2-4 ในบ้านของพวกเขา 1 กันยายน 2022 อาร์เซนอลเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ 2-1 ย้อนไปก่อนหน้านั้นในเดือนมีนาคม ปี 2022 แอสตันวิลล่าแพ้ให้กับอาร์เซนอล 0-1 สำหรับผลงานของคู่นี้เนี่ยก็มีเพียงแค่ปีที่แล้วเท่านั้นนะที่แอสตันวิลล่าเนี่ยทำได้ดีกว่าอาร์เซนอลแต่ย้อนไปก่อนหน้านั้นสักปี 2 ปีเนี่ยก็เป็นอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่าก็เชื่อว่าปีนี้อาร์เซนอลจะกลับมาเก็บชัยชนะเหนือแอสตันวิลล่าได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้โอกาสในการลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลเนี่ยกลับมาอยู่ในจุดที่มีความหวังอย่างเต็มเปี่ยมต่อไปในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับความเคลื่อนไหวก่อนเกมที่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับก็มีอัปเดตจาก Press Conference ของมิเกล อาร์เตต้านะครับโดยก็แน่นอนนะครับช่วงนี้ตลาดซื้อขายกำลังคึกคักเจ้าตัวก็จะถูกถามคำถามเกี่ยวกับนักเตะที่กำลังอยู่ในข่าวอย่างมิเกลเมริโนแต่ว่าด้วยสไตล์การตอบคำถามของมิเกล อาร์เตต้าก็เช่นเคยนะครับเจ้าตัวก็ตอบในลักษณะที่สามารถคาดเดาได้นะครับว่าเขาเนี่ยจะไม่พูดถึงนักเตะของสโมสรอื่นส่วนความเคลื่อนไหวในการย้ายทีมของเอ็ดดินเคเทียเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าบอกว่าใน วันนี้เนี่ยเอ็ดดินเคเทียก็ยังจะซ้อมกับอาร์เซนอลแล้วก็เตรียมทีมสำหรับการลงเล่นกับแอสตันวิลล่าในขณะที่เรื่องของอนาคตเนี่ยก็ต้องดูกันต่อไปหลังจากนั้นเพราะว่าซึ่งถ้าหากว่าเขาบอกว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเพราะว่าถ้าหากว่ามันดีกับทุกฝ่ายก็ต้องทำซึ่งนั่นก็น่าจะยืนยันเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายเกี่ยวกับเอ็ดดินเคเทียได้พอสมควรว่ามีความใกล้เคียงกับการที่จะ ย้ายออกไปเต็มทีแล้วเชื่อว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าก็คงจะไม่ตอบในทำนองแบบนี้ส่วนความฟิตของยูเรียนทิมเบอร์ ก็เป็นคำถามที่นักข่าวให้ความสนใจเหมือนกันนะครับโดยมิเกล อาร์เตต้าก็อัปเดตว่าเขาเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะใช้งานนักเตะรายนี้มากน้อยขนาดไหนในเกมนี้เพราะว่าถึงแม้ว่าในช่วง pre-season เนี่ยทิมเบอร์จะทำผลงานได้ดีแต่ว่าด้วยความที่เขามีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นเล็กน้อยเนี่ย ทางอาร์เซนอลเองก็จะต้องระมัดระวังมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมแล้วก็มีแผนที่จะค่อยๆสร้างความฟิตขึ้นมาให้กับนักเตะรายนี้ดังนั้นเนี่ยอาร์เตต้าก็ ยังไม่สามารถจะยืนยันได้นะครับว่าเขาจะใช้งานนักเตะรายนี้ประมาณไหนในเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าแต่ว่ายังไงก็ตามเชื่อว่าแฟนบอลแล้วก็กูรูจำนวนมากเนี่ยก็มองว่าถ้าหากว่าจูเลียนทิมเบอร์ไม่ฟิตพอที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้จริงๆเนี่ยก็น่าจะได้เห็นริคาโด คาลาฟิโอรีได้ออกสตาร์ทหรือไม่อย่างน้อยก็เป็นไปได้ที่มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยจะมองว่าคาลาฟิโอรีเองก็ยังไม่พร้อมที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงกับทีมระดับแอสตันวิลล่าแล้วก็เป็นเกมเยือนด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะยังคงใช้งานอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกซึ่งมีประสบการณ์ในการเล่นในพรีเมียร์ลีกมากกว่าแล้วก็น่าจะรับมือกับความกดดันได้ดีแต่ว่าถ้าหากว่าฟอร์มของซินเชนโกเกิดแสดงสัญญาณอะไรที่ดูว่าจะสร้างหายนะขึ้นมาเนี่ยก็เป็นไปได้ที่คาลาฟิโอรีจะได้ลงเล่นเร็วกว่าปกติแต่ว่ายังไงก็ตามข้อสังเกตส่วนตัวของผมแล้วก็น่าจะ คล้ายๆกับหลายๆท่านเหมือนกันว่าหลังจากที่ซินเชนโกเปลี่ยนเสื้อมาใช้เบอร์ 17 เนี่ยเจ้าตัวดูมีความมั่นใจแล้วก็เล่นได้ดีมากขึ้นในช่วงพรีซีซั่นที่เล่นกับเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็โอลิมปิกลียงเนี่ยก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับก็สมควรกับการได้รับโอกาสในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถ้าหากว่าเราไม่นับฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวในช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมาส่วน คำถามเกี่ยวกับบทบาทของดีแคนไรซ์ว่ามีความเหมาะสมที่จะเล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 หรือเบอร์ 8 เนี่ยมิเกล อาร์เตต้าก็มองว่าด้วยอายุของดีแคนไรซ์ก็จะเป็นเรื่องน่าเสียดายมากที่เขาจะไม่สามารถเล่นได้ทั้ง 2 ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเนี่ยอาร์เตต้ามองว่ามีแผนที่จะใช้ดีแคนไรซ์เนี่ยในทั้ง 2 บทบาทไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ที่มีบทบาทเกี่ยวกับเกมรุกมากหน่อยนะครับอย่างเบอร์ 8 แล้วก็ในบางเกมเนี่ยเจ้าตัวจะต้องมีบทบาทในการเล่นเกมรับเยอะขึ้นนะครับด้วยการลงมาเล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 ซึ่งนอกจากนี้อาร์เตต้าก็ยังถูกถามถึง สัญญาของเขานะครับที่ยังไม่ได้ต่อออกไปกับอาร์เซนอลถึงแม้ว่าจะเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวมิเกล อาร์เตต้าก็บอกกับนักข่าวว่าเรื่องนี้จะถูกจัดการเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็พอถูกถามย้ำว่าจะเป็นช่วงหลังจากปิดตลาดซื้อขายใช่ไหมเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าก็ไม่ปฏิเสธนะเราก็ยอมรับว่าจะมีการพูดคุยสัญญากับอาร์เซนอลหลังจากที่ตลาดซื้อขายเนี่ยปิดลงเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยก็จะวุ่นวายมากโดยไม่ว่าจะเป็นฝั่งขาเข้าขาออกเนี่ยก็สามารถมีอะไรเกิดขึ้นได้ตลอดในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะแล้วอาร์เซนอลเนี่ยก็เตรียมความพร้อมอยู่เสมอซึ่งนั่นก็ทำให้แฟนบอลของอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะจินตนาการได้ถึงการเข้าไปพยายามปิดดีลนักเตะในตำแหน่งหน้าเป้าตัวท็อปซึ่งก็เดาว่าน่าจะเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนนะรวมถึงวิกเตอร์เกลเกเรสนอกเหนือจากนี้ก็จะมีอีวานโทนี่ซึ่ง มีโอกาสเป็นไปได้นะครับในสัปดาห์สุดท้ายว่าจะมีความพลิกผันอะไรเกิดขึ้นอย่างโทนี่เนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจไม่ไปซาอุแล้วอะไรเงี้ยถ้าหากว่าอาร์เซนอลเกิดยื่นข้อเสนอเข้าไปในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายหรือแม้แต่วิกเตอร์โอซิมเฮนที่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยไม่ยอมที่จะปิดดีลด้วยราคาที่นาโปลีก็ยังยืนยันที่จะขาย 120 ถึง 130 ล้านยูโรอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าในวันสุดท้ายเนี่ยด้วยความที่นักเตะเองก็อยากจะย้ายนาโปลีเองก็เคยมีสัญญาสุภาพบุรุษกับวิกเตอร์โอซิมเฮนว่าจะปล่อยเขาออกจากทีมอันโตนิโอคอนเต้เองก็เคยออกมายอมรับก่อนหน้านี้ว่าเขาเข้าใจว่าถ้าวิกเตอร์โอซิมเฮนจะไม่อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้านั่นแปลว่ามีโอกาสสูงมากที่โอซิมเฮนจะถูกขายออกไปแต่ว่าเรื่องราวของการเจรจาก็เชื่อว่าทุกฝ่ายก็เล็งที่จะใช้เวลาเป็นตัวตัดสินนะครับใน วันสุดท้ายก็น่าจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับการซื้อขายของวิกเตอร์โอซิมเฮนกันอีกรอบหนึ่งถ้าหากว่าเรื่องของการย้ายทีมของโอซิมเฮนเนี่ยมันไม่ได้ถูกจัดการให้เรียบร้อยไปก่อนหน้านั้นนะครับนั่นก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่อาร์เซนอลดิครับนำมาฝากในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ